อะไรนะ
จะแบบสีพื้น นะ ไหนใครตรงนี้เป็นเบฟขอหาหน่อย เบฟเยอะขนาดนี้แล้ว แล้วหมามียังอยู่ไหม อยู่ใช่ไหม ครับจริงๆเป็นเบฟก็เป็นหมามีนะได้นะบางที แล้วแต่เวลาเนาะแบบ ตอนนี้เป็นเบฟเหรอ ชุดผมน่ารักอ่ะเป็นเบฟเหรอ เอา โอเคโอเคได้ เป็นเบฟ
แล้วแม็กมีหมาหมี่ไหมครับ
อะไรนะอะไรนะ
หมาหมี่พี่แม็กไง
อ๋อมามีพี่แม็ก
อ๋อ อ๋อ
มามีมามีพี่แม็กแล้วมี เบฟของพี่แม็กไหมครับ
ครับ โอ้
อ่า
โห ผมอ่ะ
เบฟเยอะ
เต็มตัวนะผมอ่ะ เออผมขอพูดอะไรอย่างหนึ่งก่อนกลับนะ ขอให้ทุกคนที่ว่างวันที่สิบสองเดือนสิบเอ็ดนะครับ
ว้าว
ขอให้ทุกคนโชคดี
แล้วเดี๋ยว